นี่ครับ สวัสดีครับ นี่จะเราสู่ช่องช้างจักรพันธ์อุบล Official ครับอู้แต่งหน้าอยู่พี่น้อง ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ ว้ายมาเลย
จริงเหรอ
บอถ่ายวิดีโอแล้ว
น้องหญิงนะครับกำลัง
ขอหน่อย
จ้ะ
ขอหน่อย
แต่งหน้าทำผมอยู่นะครับ
ช้างจักรพรรดิ
ฟ้าก็หูจาก
นางว่านี่ล่ะเดี๋ยวสิไปเมามอยนำกัน
<laughs> เอา บุยผ้าอายเมาไม่หรอบัดนี้ <laughs> สิว่าไม่เรื่องหยังหนู
บ่มีหยัง
<laughs> นะครับโอ้โหวันนี้ช่างแต่งหน้ามือหนึ่งในอุบลเลยนะครับ
ว้าย
แม่เม็ดบัวนะครับ
อ่ะเด้อ
โอ้เสียดายสาวสกายบ่ได้มานำ
อะ มันไปใส่เหรอ
อ่าอยู่ในสวงนั่นล่ะ
โอ้ย
มันมอง
เว้ยแต่ว่าพี่กายเลิศเด้อเดี๋ยวนี้สวย
<laughs> อืม เอา อุ้ยเสียอย่าว่าเถอะมันตัดผมบ๊อบมันเอาหยังมาหมั่นก่อน บ๊อบจิน <laughs>
โอเคมองด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ โอเค ไหนดูดูดู เลย
อันนี้แต่งหน้าทำผมนะครับถ่าย เอ็มวี
นางลงพี่สาว
เพลง สร้างผสมหักนะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง featuring กับคุณแม่จินตลาพูนลาภ นะครับ
โอเคครับ โอ้แม่แม่เราก็มากมันบอกแบบนี้
อีหลา อีหลาทายคุณแม่มาหอดไป
ว้ายแม่จินมาด้วย
อีหลาพายคุณแม่จินมาหอดไป
แม่จินบ่ทันมาล่ะไป
โอ้
เข้าช้างไปจัดแล้วก็กลับ
ก็แสดงว่าแม่จินแล้วแต่งหน้าทำผมอยู่คือกัน วันนี้จะเจอตัวจริงเสียงจริงนะครับ คุณแม่จินตลาพูนลาภนะครับ
นอกจาก เอ็ม วี แม่แล้วก็ต่อไปก็เป็น เอ็ม วี ของพี่กระต่าย
อ๋อ ไปค่ะแต่ที่ไหนก็ไปค่ะว่าแต่เรียกว่าแต่เออ
อืม เอ็ม วี ต่อไป เอ็ม วีใครนะ
ไปดูแลลูกสาวค่ะ
ต่อไป เอ็ม วี ใครนะ
พี่กระต่ายจ้ะ
กระต่าย อย่าว่ากระต่ายพันธุ์นิพาเด้อ
แม่นจ้ะ
จริงเหรอ
ใช่
ปาด อุ๋งอิ๋งเล่นเหรอ
ไม่หนูหนูรำพี่เขาล็อกจักสิออกมาเพลงจั่งใดบุ
เป็น featuring กันเหรอ
แม่นจ้ะ
อุ้ย โปรเจกต์ต่อไปนะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง featuring กับกระต่ายพรรณนิภา นี่ สาวน้อยเสียงใสจาก อำเภอ ผาขาวจังหวัดเลยนะครับ ปะทะสาวน้อย มหัศจรรย์เนาะ จากอำเภอเมืองศรีสะเกษ <laughs>
สาวศรีสะเกษเป็นคนงามๆนะจ๊ะนี่ก็อุทุมพรจ้ะ
นี่ อุทุมพรโดยกำเนิดนะครับ
มีกันทะล่มจ้ะ
นี่กันทรารมย์บ่ครับ
ค่ะ
กันทรารมย์คือกันเด้อครับ
บ้านเกิดอยู่ศรีสะเกษนะคะแต่ไปทำงานที่อุบลค่ะ
อืม สภาพเพิ่นไปยืนหนึ่งอยู่อุบลแล้วเนาะ อืม ศรีสะเกษให้ผู้อื่นยืนว่าติ <laughs> ศรีสะเกษก็ยืนด้วยกันครับ รับงานทั่วราชอาณาจักรครับ
ไปหมดค่ะ
ไปเบิดครับพี่น้องครับ คุณพี่เม็ดบัวนะครับ มื้อคืนว่าอยู่ อั่น อยู่งานเลยแม่นบ่ครับ
เมื่อคืนนี้เอ่อพาเด็กไปประกวดที่บ้านอีหลำค่ะตำบลอีหลำ
พาเด็กไปประกวด อ๋อ เพิ่นประกวดนางงามเนาะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ ธิดาหยังน้อ
ธิดาลำดวนแดง
อืม ธิดาลำดวนแดง มื้อนั้นเนาะธิดาหอมแดงเนาะ <laughs> อยู่บ้านขุมคำ
พี่สร้างสิบเจ็ดเท่าไหร่ไม่ใช่
สิบเจ็ดเราอยู่พิบูลมังสาหาร บ้านพี่จอห์นนี่มือปราบไง
อ๋อ
เอ้ามันไม่สิบหกบ่
สิบเจ็ด มื้ออื่นเราอยู่ปางกู่ มื้ออื่นเราได้อยู่บ้านกู่เลย บ้านปราสาทขอมเลย
อืม
บ้านกู่ ตำบลกู่ อำเภอปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับพรุ่งนี้ แต่ว่าสิบเจ็ดเราสิ สิไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้องครับไปเด้อครับ บัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ บ้านพี่จอห์นนี่มือปราบนะครับ ผู้ใดเดินทางมาบ่ได้ก็กลุ่มปิดเด้อครับเด้อ บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับพี่น้องครับ โอนแล้วส่งเข้าไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ แอดมินนะครับก็สิดึงเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ไปท่าในกลุ่มปิดเด้อครับ ผู้ใดเดินทางมาบ่ได้ วันที่สิบเจ็ดนี้ครับที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นตาตื่นเต้นเนาะ
อ่ะไม่มีแต่
เอ้า <laughs> ตื่นเต้นบ่
คนหลายอยู่เด้พี่สร้าง
แม่ บ่ถ่ายกับแม่จินตหราเทื่อแรกนี่รู้สึกจั่งใด
อืม ตื่นเต้นแล้วเนาะ
อือ
แม่แก้มตื่นแล้วบ่
อือ <laughs> อยู่ใต้ต้นแคพู้น
เอ้า ไปจั่งใดล่ะ
<laughs> อ่า เข้าเฝ้าพระอินทร์อยู่
พ่อกรรชัยนี่ก็มิดเลย พี่ช้างบ่ได้มากับพ่อกรรชัยบ่
มากับแม่แก้ม
เลาไปไสพ่อกรรชัย
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปส่งผู้ใดนี่ล่ะ จั่งสิมา เพิ่นจั่งสิไปท่าอยู่ศาล เพิ่นไปท่าอยู่ศาลเดะ
เราก็บ่เห็นเลา
เอ้า เพิ่นบ่ทันมาเดะ ไปส่งไอ้ คนขับรถเพิ่นน่ะแหม
อ๋อ
อือ
อ๋อเพิ่นได้พี่โอโลบ่
โลโก้
โอ้พี่โลโก้มาแล้วเพิ่นสิเอาอันนั้นไปส่งบ่
โอ้ ให้โล โอ้ มีศิลปินใหม่มา ให้ เอ่อ คุณพ่อสอนร้องสอนรำนะครับ น้องโลโก้เพชรบ้านแพงฝากพี่น้องแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้น้องโลโก้นำครับพี่น้อง เมื่อคืนคือสิแม่นขึ้นมื้อแรกคือ
มองบน
ดีใจนำครับ ได้ร้อง featuring กับนักร้องหมอลำ ถือว่าเป็นราชินีหมอลำเลยก็ได้เด้อพี่น้อง สำหรับคุณแม่จินตหรา พูนลาภ ระดับ ต้น ๆ เลยนะครับ ระดับตำนาน
โอเคครับ
แม่จินตหรานี่ อ่า รู้สึกว่าเพิ่นจะดัง ดังก่อน ดังก่อนแม่ฮันนี่ศรีอีสานอีกเดะ
เอาอีหลีบ่
แม่น
เกิดมาก็ได้ฟังเลยค่ะ
แม่น เกิดมาก็ได้ฟังเลย
เกิดมาเราได้ฟังเพลงเพิ่นเลย
เกิดมาก็ได้ฟังเพลงแม่จินตหราเลย
แตงโมแตงโมแตงโมอยู่
เอาที่แรกล่ะนึกว่าแต่อันแม่ฮันนี่ได้เกิดก่อนแม่จินตหรา
บ่
อ้าว
แม่ ไอ้แม่จินตหราดังก่อนหน้านั้นแล้ว วานเพื่อนเขียนจดหมายดังคัก ร้องได้บ่
อืม
วานเพื่อนเขียนจดหมายร้องได้บ่
ว่าสิอันนั้นได้
ร้องได้อยู่บ่จ๊ะหมอลำสาวเสียง
นี่หมอ
แม่เอามีดมาให้หน่อยมีด
นอนคิดถึงเขา แต่เราไม่มีโอกาส จึงหยิบกระดาษ
ตัดครึ่งเหรอ
ไม่จะตัดในสิ่งเดียว
มาเขียนจดหมายสักใบ
อ๋อ แม่นผมเราก็หลายอยู่แล้วเสริมนิดนึง
ก็เขียนไม่เป็น
ข้างบนนะตรงที่มัดจุกมันจะไม่ขึ้น
ใช่ไหม โอเค
ต่อมาก็สิเป็น ดังต่อต่อกันคือสิแม่น เอ่อ แม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่ล่ะ แล้วก็คุณแม่พิมพา พรศิริ แต่ว่าพี่ก็บ่ทันเกิดคือกัน <laughs> พี่เกิดสามเจ็ดพี้แหม เพิ่นดังแต่ปีสามสี่สามห้าพู้น
น้องผีสะ
เอานั่งกันนั่งเอาพี่น้องมาเบิ่งตอนแล้วเด้อครับสิเป็นจั่งใดครับ นั่งก่อนบัดนี้เพิ่นให้นั่งแล้วโอ้เอาพี่น้องคลิปนี้พามาเบิ่งลาดเลาครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ เบิ่งตอนแล้วกันครับ อืมสิงามสู้ช่างบ่นั่นน่ะ
จบด้วยอืม
เอาพี่น้องไปก่อนเด้อครับ บ๊ายบาย
ชุดช่างก็กินขาดแล้วเดะ
เออชุดช่างก็กินขาดแล้วนะ นักร้องหาชุดไป <laughs>
เออแต่ว่าอุ๋งอิ๋งใส่ชุดอีสานเนาะงามงามเพลงก่อนนะ
เพลงไอ้เอิ้นหานางเอกน้อยนะครับสวยสวย
แมนครับ ใส่ชุดอีสานสวยมาก
แล้วตรงถ่าย เอ็ม วี มันได้มาก
ใช่ครับ
ยายสิเฮ็ดเพลงหมอลำเบอยู่
เนาะอีหลี
เฮ็ดแหน่
แต่แต่ก่อน
เอาก่อนแปลกๆเลยเด้อ
อุ้ยแต่ก่อนนี่ก็แปลกพะโล้
<laughs> รู้บ่ก่อนนี้คิดพ้อไอ้แนวเพลงของผู้ใด
ไม่เป็นไร
คุณแม่พิมพาเลยนะ
อ๋อ
แนวเพลงของคุณแม่พิมพาเลยนะ ก็เลยว่าเฮ้ย
เอ็มวี
ม่วนเด้อม่วนเด้อวง
บ่แม่นขึ้นเขาลงห้วยนะ
ม่วนเด้อวงใดก็ไปเต้ยเถอะเด้อม่วนอีหลี เพลงนี้ครับ
ผู้ฟังก็สิฟังนำบ่ทัน
อืม
มีแต่ปล่อยผู้นั้นค่ายนี้ก็ปล่อยค่ายนี้ก็ปล่อย
อั่น ซุมื้อนี้ผมว่าปล่อยน้อยเดะ ได้ยินคุณแม่พิมพาเลาว่า แต่กี้ปล่อยเทื่อละสามสี่อัลบัม อัลบัมละสิบสองเพลง
อ่า
เพิ่นว่าปล่อยหลายหลายบ่แม่นว่าดังเดะว่าซั้น มันต้องดังเพลงใดเพลงหนึ่งล่ะว่าซั้น <laughs>
โคเวอร์บ่ทันได้ได้อยู่ออกออกมาใหม่แล้ว
เดี๋ยวมาเจอกันตอนเสร็จนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ